รู้สึกตื่นเต้นครับ มันเปลี่ยนเวลาแข่งด้วย ไม่ชินครับตื่นเช้าเกิน ก็เดี๋ยวรู้กันครับวันนี้ที่หนึ่งแน่นอนครับ1,000 ดอลต้องเป็นของพวกผม
Key man ของทีมเราคือใครครับ
คอสคิวครับ
คอนคิว
ใช่ครับ
คอนคิวมีอะไรจะพูดไหมครับ
รู้สึกดีครับ
วันนี้มั่นใจแค่ไหนครับพี่
90 แล้วกันครับ กันไว้ก่อนเผื่อไอ้ท็อปขาอ่อน
6 เกมเอากี่ Booyah
6 เกมนี้เอา
ถามเพื่อน
3 3 2 3สัก2 3พอ
Shine so bright with all your might. Feel the rhythm, steal the show. In this moment, let it go.
ถ้าได้100 แต้มขออะไรอย่างขออะไร
ขอนอนเฉยๆแบบไม่ทำอะไรวันหนึง
ไม่ทำอะไรวันหนึ่ง
Booyah แล้วฝุ่นก้อนอยู่ข้างล่างเจอตัวของสกายเลอร์ทำให้ตัวของไอวอลที่มันมีอยู่ก็ลดน้อยถอยลงไปแล้วด้านในฮะเป่าก็ยังอยู่เป่าก็ยังอยู่ก็จริงแต่ว่าก็สุดท้ายเป็นเอเกมนี้20เกมมาถึงแล้วเกมนี้ Booyah Team of the Day ไม่น่าจะพ้นแน่ๆฮะสำหรับตัวของเอแอนแทกออลราวเหลืออยู่ 2 ทีมแล้วหาคนเดียว คนสุดท้ายหรือเปล่าหรือจะเป็นไซรัสเป็นไซรัสของแท้ตรงนี้เอ
Take the spotlight on the night. Shine so bright with all your might. Feel the rhythm, steal the show. In this moment, let it go.